เราอย่ารับเราปัดเลยงานใกล้ๆเราปัด
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
จริงๆกูพูดจริงๆ
คะแนนลด
เอ ไอ คะแนนลดช่างมัน เอ ไอ แม่งจะจำว่ามึงมึงรับงานไกลปุ๊บเดี๋ยวแม่งส่งงานไกลไหมมึง
เข้าของไกล เออ
ไอ้โถผมวิ่งถูกหมดแล้ว
ใช่ใช่
เขาบอกว่าคะแนนคะแนนน้อย
เอาพี่ใหญ่
มันไม่ค่อยส่งงานอย่างนี้นะ
กูไอ้ไก่
ส่ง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 ไม่เกี่ยว
ประมาณเนี้ย
กูขอขอรับก่อนแล้วกันนะไอ้ไก่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ว่ามันไม่มีมันไม่มีคนวิ่งโซนนั้นมึง
นะเว้ย
มันจะส่งให้ใครอ่ะไอ้เหี้ย
เราก็เลย
มันก็ต้องส่งให้มึงไอ้เหี้ย
เราก็เลยเน้นไอ้อะไรนะคะแนนเออเอาคะแนนสูง
วิ่งรถ
มันจะได้อินไง
ไว้ก่อนเออ
เงินเงินได้หลายหมื่น
ได้อินไง
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปแดกหมดนะแสน
แต่มึงก็ลำบากไงมึงได้งานเยอะก็จริงแต่มึงก็ลำบากไง
วิ่งทำไม เออ
มึงแลกกับ
มันหาได้แต่มันหาได้อ่ะอ่า
มึงก็เลยลำบาก
เขาบอกว่าถ้าคะแนนสูงแม่งยิ่งส่งงานบ่อยเอ้าไม่ใช่เหรอวะกูยัง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยอย่างเงี้ยเออ
ก็ลองทำเขาบอก
แม่ งาน
ให้มันลดไปบ้างมันก็ไม่เป็นไร
งานไม่ค่อยส่งเลยเหี้ย
มันอยู่ที่ เอ ไอ ของมึงที่มันวิ่งอ่ะมึงวิ่งวิ่งกระจายวิ่งงานการกระจายให้มึงอ่ะ ถ้ามึงวิ่งถูกงานในกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่มึงเคยวิ่งอ่ะมันก็จะจ่ายแต่กลุ่มที่มึง
ไอ้น้อง วันนี้ย่าเจ็บคอไหมลูก เดี๋ยวนี้เขาเห็นว่ายาขวดขวดอะยาแก้ไอเอามาให้กูบอกไม่เอายาเดี๋ยวซื้อเออไปซื้อนี่นะร้านยาชี้ไปให้ชี้ให้เรียบร้อยนะ กูนี่แม่งเนาะ
ไหนอ่ะ มึงก็ต้องอดทนอ่ะถ้ามันไม่มีงานมึงก็ต้อง
เขาเรียกไปสู่เวลาพี่ เขาเรียกไปสู่เวลา
อดทนไว้
เหมือนเหมือนเหมือนจับยามสามตาไปเลย
กว่า
เราก็ราคาดีเนาะมันใกล้ๆราคาดีเราก็รับอย่างเดียว
<laughs> เหมือนจับยามสามยาม
แล้วเมื่อกี้ด่าหลานไปอย่างเงี้ยนะหลานมันคงช้ำใจบาดเจ็บไปหลานมันเพิ่งบาดเจ็บออกมาจากคุก
ก็ ก็ ก็จาก เก้าเก้าไปนี่ก็
นะ
ถ้าไปคิวไปวินใช่ไหมก็ยี่สิบบาท
ใช่เวลาเงี้ยแบบ
อยากได้เงินมึงก็วิ่งมันก็ต้องจ่ายถ้ามึงอยากได้เงินมึงก็ต้องวิ่ง
มันจะเป็นนะใช่
อย่างที่มึงเคยวิ่งอ่ะอย่างนั้นอ่ะแต่ว่ามึงมึงต้อง
วันนี้บอกย่าค่อยเดินนะ ผมไม่เคยบอกเขาอย่างนี้เลยเว้ย
มึงก็ต้องอดทนอ่ะ
แต่วันนี้กูบอกเขาย่าเดินค่อยๆเดินนะ
วงเวียนใหญ่ตากสินยัง เลยไปอีกเป็นตลาดอะไรนะเออยังไปเนาะ
รักสุดหัวใจเนาะ
เข้า
เนาะ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ง่ายนะ เขาบอกว่ากูไม่เหี้ยนะ
ยิ่งคะแนนเยอะ
ไม่ได้เหี้ยทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่า
เราก็มี
มันมีเหตุผล
กูส่งงานทั้งคืนก็มี
บางอย่าง เขาเอง
แล้วพอ พอเลิกบินใช่ไหมไอ้
พร้อมกับ
สามทุ่มขึ้น
เออเย็ดแม่เพิ่งจะเข้าจะเป็นบาทเดียวยอมเข้าให้
เอาบาทเดียวมันเข้าบ่อยพี่
ทั้งหมดด่าให้แต่เป็นตีนว่ะ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
แล้วยอดสองไงยอดสองยอดยอดเหี้ย
มันจะลงให้หรือเปล่า
มึงวิ่งส่งอาหารนี่ ถ้ามึงวิ่งส่งอาหารเนี่ยมันก็ได้
เออกูถามแล้ว อ๋อลงให้เว้ย อันนี้ลงให้เว้ย ชัดเจนเลย
ในการเราอ่ะ
ลงให้ด้วย
ไม่เราไปก็ เข้าใจอ่ะ
An enemy has been defeated.
นั่นไง นั่นไง
โหพวกพี่แม่งหนุกหนานเนี่ยปาร์ตี้นะ เออมันก็แค่ชั่วเวลาเว้ยเนาะ
อ้าวนี่ไงพี่
เดี๋ยวก็เหมือนเดิม
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ได้
แตกเป็นแสนเป็นล้านเลยไอ้เย็ด
ทำไมจะไม่ได้พี่เนี่ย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 
ได้เลย
อาร์ โอ วี
ห้าสิบ
อาร์ วี ผมทำ YouTube ไงทำ YouTube อยู่
หมุนยังไงพี่สุดท้ายพี่สุดท้าย
Your team has destroyed a tower.
เล่นไหนอ่านเนี่ย
อืมทำ YouTube อยู่
น่าสูงจริง
แล้วก็โหลดเข้าไป YouTube ทีหนึ่งเล่นเสร็จแล้วเราก็โหลดเข้าไป
ไม่ได้ดีนะ
YouTube มีคนติดตามเยอะไง
แข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
เป็นหมูเสร็จช้านะสอง
ไม่มีมาช่วยเลยป้อม
An enemy has been การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
เรามีเรื่องคุยกันอยู่
เรื่องอะไรอีกอะ
ไอ้วันนั้นน่ะเรือใจไหม ที่ว่าถ้าอะไรนะพอไอ้ปลาปลามาเขาก็ตัดหมดอันนั้นผมไม่เครียด
An enemy has been
ว่าเออ
เข้าใจไหม
defeated.
เออ
Your team has
แล้ว
อันนั้นมันเป็น หน้าที่ของเขา
destroyed a tower. Your tower has been
เออ
แต่คน
destroyed.
เข้าใจไหม เนี่ย ไม่ช่วยไม่ช่วยหาแล้วจะ
อ๋อ อ๋อ
ยังจะมากวนเราอีกพี่เข้าใจไหม
เออเข้าใจเข้าใจ
เออ เออ ต้องไอ้นั้นอ่ะผมไม่ซีเรียสเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขา
ใช่
เออ
เอาสปปาเข้ามา
ไอ้ที่บอกคือเป็นห่วงใช่ไหมอันนี้ผมไม่ซีเรียสเออ
เออ
แล้วไงแล้วใครมาเดินเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่เหมือนเดิมสักทีเลย
ไอ้เล้งก็ดูหน่อยเว้ยเว้ยดีอะไรถูกต้องนะ
เข้าวินแต่ละรอบ
อย่าให้น้องโดนแกพอ
ไม่คือ ที่ผมบอกมันว่าประปามาตัดน่ะประปามาตัดเบ็ดอะไรเงี้ยน่ะเออใช่ป่ะ
เออนั้นผมไม่ซีเรียสพี่มันนั้นเป็นหน้าที่ของเขา
หน้าที่ของเขาประปาเพราะประปาเขาจะมาตัดเบ็ดตัดอะไรพวกนี้ไง
เออ แต่ว่า เนี่ยเรื่องเรื่องคือเอออะไรวะบางทีก็ดึงมาค่อนไว้เอาแล้วเหยื่อทำไมไม่ใส่อยู่ตรงนี้
มึงก็ดูน้องหน่อยนะ
มาค่อนอะไรบางทีก็ยุ่งเชือกยุ่งพี่เห็นผมไหม
คนเฮี้ยมันก็เยอะแยะมึงก็ดูด้วยป่ะ
เออก็ก็ดูมันอยู่เขาบอกมันตลอด
เอออย่าให้มัน
ผมต้องมานั่ง
แหละ
รังแกเลย
แกะพี่พี่เห็นไหมผมนั่งแกะเชือกเอออะไรวะ
อ่า ไอ้พวกนั้นเอาปลามันไปหมด
พวกเรารังแกมันไม่สมควรป่ะ
ใช่
มึงก็โตแล้วมึงก็ดูน้องหน่อยเว้ยอ่ะ
ไม่บางทีอ่ะไม่ช่วยก็อย่าสร้างเถอะสร้างปัญหาให้ผมเลยขอร้องอ่ะ
อืม
ไอเออ
ไอ้งูเหลือมมากินเบ็ดไอ้สัตว์มาเช้าไอ้เจ็ดมาก
มึงก็ตัวคนเดียวเนี่ย มึงก็จะว่าคนมันมาจากต่าง
เอากินก็ให้ปล่อยมันกิน
คนต่างถิ่นมา
เออ
มันไม่มีใครอ่ะ
อืดเลย
งูเหลือมเหรอ
เป็นน้องเรา
เออเยี่ยมเช้าว่างูเหลือมมากินเบ็ดอีกเลย
อ่ะแล้วผมก็ขึ้นไงทำไมไม่ปล่อยให้ผมดูก่อนผมตัดเองก็ได้ใช่ไหมผมจะเบ็ดผมคืนผมแหกท้องมันก็ได้ไปตัดเบ็ดผมอ่าแล้วเชือกอ่ะ
มันก็ออกเสียงหน่อยก็ได้บ้าง
เชือกผม ซื้อมาพี่
ผมไม่อยู่
ร้อยกว่า
ถ้าผมอยู่ผมจะนี่แล้วเช้าผมไม่มาวิ่งหรอกรถอ่ะ
เออนั่นแหละวันที่มึงอยู่อ่ะวันไหนก็ช่างอ่ะ
เออใช่
จะไปรังเกียจอะไรมันขนาดนั้นพี่
ดูน้องด้วยนะ
ใช่
มันเน่าว่ะกุ้ง
ก็รู้อยู่
เฮ้ยมันมันได้นะกูมันได้นะเว้ยพี่บอกคำเดียว
เออได้
เออ
กูการันตีว่ามันได้แล้วกันนะ
ถามว่ามีใครมี
แล้ว
แต่มันเน่าจริง
ถามว่ามีใครไปบ้านผมได้ก็มีมันเนี่ย
ก็รู้อยู่ว่าเน่าพี่แต่ว่าเชือกอ่ะเชือก
เออก็ได้
เออ
อ่ะพี่เชือก
ก็เห็นเห็นอยู่แต่
อ่ะ
เชือกที่ผมซื้อมาพี่
เออ เออ
ใช่
มันราคา
ยากมากที่จะไปบ้านผมอ่ะ
หลักสิบผมไม่ว่านะพี่มันราคาหลักร้อยขึ้นอ่ะ
ดูน้องด้วยนะเนี่ยดีแล้วล่ะมึงพี่ต้องนั่นเว้ย
ตัดไปแล้วอ่า
มีก็มีอ่าไอ้กุ้งไอ้ทู่
ไอ้วู้ที่บ้านด้วยเหรอ
ไปเดี๋ยวถามดูเดี๋ยวโวยวายบ้านเรื่องไปคู่
ไอ้วู้บ้านด้วย
ไม่ถ้าไปคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าไปสองคนนี้ก็ ไอเอาฮอนไปอ่ะ พกฮอนไปตัวหนึ่ง
เอารถไปจอดขวางทางเข้าซอยอีก ไอ้เหี้ยเต้าไอ้
ไอ้เหี้ยแก๊ปไอ้เหี้ยแก๊ปไปไหนวะมึงโทรหาแก๊ปเลย
ไม่มีเบอร์มันพี่
อยากเห็นหน้ามากเลยอะ
ไม่มีเบอร์
เอาผมไม่ขวางเนี่ยผมขับเข้าบ้าน
เออไอ้ไอ้พูดเนี่ยไปขวาง
แต่คนรู้อ่าอย่างนั้นผมก็ไปจอดที่จอดรถ
ไอ้ ไอ้ต๋อม
แค่นั้น
ไอ้ต๋อมออกมาไอ้ต๋อมออกมาพอดีแล้วอ้าวไอ้ไอ้เพื่อนมาทำอะไรเนี่ยออกมาบ้านพี่เล้ง ไอ้เหี้ยต๋อมแม่งเดินหนีเลย <laughs> ไอ้ต๋อมตะกัว
อะไอ้ต๋อมไอ้ต๋อมตะกั่ว
อ่า
อ่าเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้เอาแล้วเราหยุดแล้ว
อะไรโดนล็อก
เริ่มมีอาการแล้วเรายุบบวกไปเท่าไหร่ไอ้สัตว์จะตบตบหน้าสะบัดเลยแล้วกันนะ แทงแม่งสองตีสี่เลยนะ
เหมือนพี่เอพี่เอจำได้ป่ะที่ว่าลูกผมมีเรื่องอ่ะที่พี่เอไปอ่ะแม่งนั่งกันรอรอรออะไรเลยถวายเลยถวายลูกผมเลย
ไม่ถ้าไปพี่เล้งรู้ดีผมไปจอดที่จอดรถก็เข้าบ้าน
รอรอกระถินเลยนะ
รอกฐินเลย
เลย
รอกระถินเลย
เนี่ย ผมก็เลยอยากเข้าไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้างอ่า
กระถินก็อย่างนั้นแหละ
แม่งบอกว่าเด็กฟันแม่งเลยฟันแม่งเลย
มึงวิ่งทำไมกระถินน่ะอย่าวิ่งดิ
ผมก็ฟักมีดออกมานะผมฟักมีดมาเก็บในห้องเห็นไหมล่ะแม่งหายกันหมดเลยคนนี้
ไม่ใช่มึงวิ่ง วิ่งทำไมวิ่งทำไมกระถินน่ะอย่าวิ่งในกระถินนะ
มันจะมาเอาลูกผมไง
มารอกระถินวิ่งทำไมอ่ะ
แม่งล้อมล้อมกฐินเลย
มันเข้าเพลง
มันมันนั่นเขาไปกี่รอบวะพี่เขาไปกี่รอบวะ
แล้วเพลงก็เบาด้วย
สองรอบ
เดี๋ยวเตรียมเกม
ตอนแรกผมโทรหาพี่นงก่อนแล้วพี่นงพี่นงเนี่ยเด็กแม่งมารอลูกมารอมาเต็มบ้านผมเลย
นะ
มึงโทรหรือกูโทร
ตอนแรกอ่ะ
เราเบ็ดเราเบ็ด
ผมอ่ะ
มึงโทรกูนั่งแดกร้านลาบอยู่
ร้านลาบใช่ป่ะ แล้วลูกผมขี่มาใช่ป่ะ
เออ
อ่าแล้วพี่เอก็จะเข้าบ้านผมผมก็พาเข้าบ้านไป
เออ
นั่นแหละแม่งนั่งรอเลย
รอให้รอพระป่ารอกระถิ่น
เฮ้ย มันบอกเลยว่าเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยบอกมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมันก็พูดแย่ๆมันมันคิดว่าลูกผมมาไงใช่ไหมล่ะแต่พี่เอซ้อนหลังผม
ลบหนีทำไมอ่ะ
แม่งหนีกันหมดเลย
นี่หนีก็โทษนะ
แม่งหนีกันหมดเลย
เดี๋ยวพ่อแม่จะจะงองแงลงพักอย่างวุ่นวายอ่ะดีแล้ว
วันนี้ลูกผมเป็นเป็นเด็กพี่เขียวนะลูกชายผมเนี่ย
ไอ้ละ
มวยมีค่ายถูกต้องมวยมีค่ายถูกไหม
ดีแล้วมันดีแล้วมันไม่
มวยมีค่ายถูกอยู่แล้ว
มันไม่ยุ่งกับใครแล้ว
ค่าย
ถาม
ชื่อนี้อีกแล้ว
ถามไอ้ไก่ด้วยดิไอ้ไก่ลูกเป็นไงไอ้
ไม่เป็นไง ไปตั้งเลยเหรอ
ลูกผมเนี่ย อาจจะเลือกว่าให้ อาจจะเลือกมาให้ผมด้วยแหละกับแม่เนี่ยสองคนเนี่ย
ให้ไลน์บอกโทรหากูตลอดรู้ไหม ยังไงคุยพ่อมก่อนเลย
โทร โทรหาพี่ด้วยเหรอ เหรอ
ได้สองร้อยห้าสิบเลิกได้เกียร์ศูนย์พอแล้ว
Enemy has been defeated.
อันนี้มันดีแล้วมัน
เอาถูกแล้วมวยมีค่ายมันเดี๋ยวเขาอบรมแหละเดี๋ยวพี่เขาอบรมเด็กมันเองแหละ
ใช่ เขาไม่อบรมเลยเขา
เข้าใจป่ะ
ก็ที่
มีค่ายมันถูกอยู่แล้ว
ก็ที่ผมเล่าให้พี่ฟังอ่ะไอ้บ้านบางอ่ะไอ้บ้านบางอ่ะไอ้ป่ะไอ้รถคันเนี้ยไอ้รถคันเนี้ยไอ้ที่อีกกระเทยมันให้อ่ะได้ไหมล่ะนั่นน่ะอ่า
ก็ดีแล้วไง
พี่พี่เขียวพี่พี่เขียวเขาก็เลยบอกว่ามึงห้ามไปยุ่งของมันอีกนะ
ไม่ต้องแบบแล้ว
อ่า
นี่ไงเข้าไหมเข้ากองไหม
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
เลยเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกว่าเครื่องอะไรเนี่ย
ไอ้กุ้งไอ้ไอ้ไก่ไง ไอ้กุ้ง
นั่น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 
กูเรียกกุ้งไก่ไก่กุ้งน้ำเต้าปูปลาไป
ไม่รู้เรื่องก็ให้รู้เรื่อง
Your team has destroyed a tower.
กุ้งไก่ไก่กุ้ง
ไม่มีคำว่ายอม
ปูเสือ
ในพจนานุกรมของข้า
ว่า
ไก่ของมึงเนี่ย
เออเราเข้าไปเล่นเนี่ยพี่เข้าไปก่อน
กำลังสล็อตอยู่ กำลัง เอ ไอ กำลังเก็บเก็บอยู่ <laughs> เค ไอ กำลัง เอ ไอ กำลังเก็บตัวอยู่
Double kill.
พี่
ไอ้ต๋องก็ไป
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ต๋องมันสแกนอยู่พี่ มันสแกนอยู่
Quad kill. Mega kill.
อ่าฮ่าฮ่า
ใจ
วิกตอเรีย วิกตอเรียซีเคร็ต
เพิ่งจะเจอ เพิ่งจะเจอเลย
ฮะ
เลยตกใจหน่อย
อะไร
ไอ้งานหักไง
เอามีงานหักหักอะไร